ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้แอดจะลงเป็น หลักหน่วยล่างเนาะหลังจากที่แอดลงหลักสิบล่างลาวพัฒนาไปแล้วชุดนี้อาคลิปนี้จะเป็น ชุดเต็มสามเซียนแล้วก็หลักหน่วยล่างแล้วก็สามนอยมัดรวมอยู่ในคลิปเดียวกันเด้อค่ะดูคลิปให้จบเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะก่อนอื่นไปเบิ่งคำเตือนก่อนเพราะว่าสูตรหลักหน่วยของเฮามันจะมีทั้งสูตรใหม่ออกมานำ เนาะค่ะมีทั้งสูตรใหม่และสูตรเก่าพี่น้องเลือกใส่เอาโปรดใช้วิจารณญาณหลายๆเด้อค่ะ สูตรมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องขออนุญาตเอาออกเนาะ สูตรกับมีเข่ามีหลุดเข้าไปเบิ่ง ชุดเต็มก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะก่อนอื่นเข้าใส่สามน้อยเข้าไปก่อนเนาะ สามน้อยมัดรวมจังไปเบิ่งชุดเต็มสามเซียนเนาะค่ะ สามน้อยมัดรวมวันนี้ของน้องต้าวางเด่นที่หนึ่งกับสอง จับคู่มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ สองเจ็ดสองศูนย์สองสี่สามตัวหางเดียวคือแปดสองหนึ่งตัดเลนได้ที่ แปดหนึ่งแปดสองสองหนึ่งได้เด้อค่ะ ของแอดเนาะค่ะของแอดมือนี้วางติดบนล่างไว้ที่ห้าหนึ่งเจ็ด วิ่งรูดห้ากับสาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง สามหนึ่ง สามสอง สามตัวหางเดียวหาศูนย์สามนี่พี่น้องตัดเลนหาสามน้ำเด้อค่ะห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์สามเนาะ อ่าแคปเอาสามน้อยก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นน้ำแน่ เนาะค่ะ ค่ะเอาแคปเอาสามน้อยมัดรวมก่อนค่ะพี่น้องสามน้อยมัดรวมก่อนที่เราจะไปชุดหลักหน่วยล่าง อ่าไปเน้นล่างก่อนเนาะค่ะในเมื่อสายหลักสิบเฮาเดินล่างยาวๆ เฮาก็ไปเน้นล่างซะก่อนเนาะค่ะเอาแคปเอาเด้อค่ะ สามน้อยมัดรวม เอาพี่น้องห้าหนึ่งเจ็ดนั่นติดบอลอไปได้สามรอบสามหน่อยบางมือเล่นไปอ่าติดไปสามรอบเลยเนาะค่ะเอาแคปเอา ไปเบิงอ่าสูตรหลักหน่วยล่าง สูตรหลักหน่วยล่างเนาะค่ะ สูตรนี้ได้หางวดติดเนาะค่ะได้ห้างวดติด เข่ายังงวดที่แล้ว แอดเฮ็ดได้ห้าเจ็ดสี่เก้าหก หลักหน่วยล่างเข้าที่เลขเจ็ดคือแปดเจ็ด ห้างวดแล้วค่ะ สิเดินต่อว่าบ่มีการแก้ไขตัวเลขใดๆทั้งสิ้น เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดบ่มีการตัวตัวพี่ตัวน้องก็คือตัวเจ้าของเนาะ หลักหน่วยล่างวันนี้ได้เจ็ดเก้าหกหนึ่งแปด หกบ่ติดมือนี้แอดก็สิเงิดอยู่ดอกพี่น้องจะเป็นเดินโพดโพสะอาดบ่แม่นเดิน ติดทุกสูตรเลยเนาะค่ะติดทุกสูตรแต่ แอดกับเลขหกมันมีอาถรรพ์ต่อกันชนสิบสูตรงวด ก่อนหน้านั้นพี่น้องคงจะจำได้เนาะ หลุดเนาะค่ะ แอดกับเลขหกนี่มีอาถรรพ์ต่อกันมากๆเลยมื้อนี้สิเป็นไปได้บ่ แอดจะล้างอาถรรพ์ได้บ่พี่น้องว่าเอาไปดูงวดแรก ห้าหกแปดสามหลักหน่วยล่างเข้าที่เลขแปด คือหนึ่งแปด งวดถัดมาเก้าศูนย์สองเจ็ดหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง เก้าศูนย์สองเจ็ดหลักหน่วยล่างก็คือเลขศูนย์ผลออกที่ศูนย์ศูนย์ล่าง งวดที่แล้ว หลักหน่วยล่างเขาเฮ็ดได้เจ็ดแปดศูนย์ห้าเนาะค่ะ เจ็ดแปดศูนย์ห้า เข้าที่เลขเจ็ดเนาะที่หลักหน่วยล่าง เดินสามงวดอันนี้สามงวดหนึ่งเด้อพี่น้อง ระยะสั้น สั้นหรือยาวก็หลุดง่ายคือเก่าสูตรลาวพัฒนา อ่า เอฟ ซี พี่น้องหลายท่านขอสูตรขอวิธีทำ แอดบ่แพงดอกค่ะพี่น้องแต่มันหลุดง่าย คือถ้าเวลาแอดมีแอดจะแกะสูตรไว้เรื่อยๆสูตรหลุดก็คือแอดจะเอาถิ่มเลย อ่าถ้าสูตรเก่าที่เดินยาวๆก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆในเล่มอย่ายังบ่ทันถิ่มเนาะ ค่ะมื้อนี้สูตรนี้ได้หนึ่ง สอง สาม แปดหลักหน่วยล่าง ชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขแปดแล้วกับสูตรบางหันแล้วแอดจะเทียบชนให้เบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องจังค่ะเบิ่งเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่ง ล่มแห้งแท้เนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรนี่เนาะค่ะแอดเขียนตัวเลขผิดก็เลยได้ห้อยลบอยู่นั่น อ่าลบก่อนผลออกอ่าบ่แม่นก่อนผลออกแอดคัดออกมาผิดเนาะค่ะสูตรมื้อนี้บ่มี งวดแรกได้หกแปดหนึ่งห้าหลักหน่วยล่างเข้าที่เลขแปดเขียนผิดพี่น้องมันอยู่กับตัวเลขกับกระดาษขาวหลายๆมันก็ตาลายเนาะ งวดถัดมาได้เจ็ดเก้าศูนย์สี่หลักหน่วยล่างเข้าที่เลขศูนย์ ถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่แล้วได้ศูนย์ สอง สาม เจ็ดหลักหน่วยล่างเข้าที่เลขเจ็ด เท่านี้สามสูตรสามงวดเท่านี้ไม่โดนเลยพี่น้องบ่นานเลย เป็นสูตรระยะสั้น มื้อนี้ได้ศูนย์ สอง สาม เจ็ดเนาะค่ะศูนย์ สอง สาม เจ็ดที่หลักหน่วยล่างลาวพัฒนาสิมาบ่ ที่นี่เนาะค่ะแอดจะเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งว่า หลักหน่วยล่างสามสูตรชนกันที่ตัวไหน เอามาใส่ล่มดีแท้โพดโพแท้พี่น้องบัดนี้ เนาะค่ะ จะติดจังได้จังจะบ่ปิวนี้จากพี่น้อง โอ้ย เนาะพี่น้องก็ได้ มันลมแห้ง ถ้าแอดจะปิดหัวข้อก็จะบ่เห็นว่าเป็นสูตรใดเนาะค่ะ เอาแอดจะเปิดเป็นบาง หลักหน่วยล่างมันลมแห้งอีหลีพี่น้อง จะแคบได้บ่นี่ เนาะค่ะ หลักหน่วยล่างลาวพัฒนาชนกันที่เลขสอง สามอ่ายายตัวนี้พี่น้อง เอาพี่น้องเลือกใส่เอาเด้อค่ะ เลือกใส่เอาบอชนกันเน้นๆสามสูตรก็ยังจะไข่เนาะค่ะ หนึ่งสองแปดเจ็ด สามทอกันหมดเลยเอาพี่น้องเลือกเอาใส่กับช่องใหญ่ๆเพิ่นเนาะ ว่ามันเป็นตามาบ่ มันล่มมันเปิดหัวขอว่าได้เลยค่ะล่มจม เอาพอเห็นแน่ หน่วยล่างลาวพัฒนาเนาะค่ะเอาแคบเอา ไปสู้ชุดเต็มเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสามน้อยแอดกับลงให้แล้วไปดูชุดเต็มสามเซียนเนาะค่ะ ไปดูชุดเต็มสามเซียน ของแอดวางติดบนล่างห้าหกเจ็ด เอฟ ซี สองสามห้า วิ่งรูดห้ากับเจ็ดเนาะค่ะบ่เห็นหมด บ่เห็นหมดเอากล่องลงอีกก้อนเนาะค่ะ ห้าสองห้าแปดเจ็ดสองเจ็ดแปดสามตัวหางเดียวคือหกห้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะของเซียนสารคามสามกับหก สามห้าสามเจ็ดหกห้าหกเจ็ดสามตัวหางเดียวก็คือเก้าหกสามแล้วแอดจะ ว่างให้พี่น้องแคบอยู่ค่ะล่ม ของน้องต้าเนาะค่ะของน้องต้า โอ้ยประเทศไทย เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ แอดหาวิธีก่อนเนาะค่ะ หาวิธีก่อน ถ้าล่มมาเปิดหัวบ่ได้ข้างล่างก็จะบ่ไปดอกค่ะ เดี๋ยวจะให้แคบนะคะ แคบเอาเด้อค่ะสามเซียนซ้ำล่มมาท่านไหนมา ของน้องต้าวางที่สองกับแปด สองหกสองเก้าสองสี่แปดหกแปดเก้าแปดสี่สามตัวหางเดียวคือสามแปดสองตัดเลนสามสองนำ แอดเบิ้งแล้วอ่าแอดกับเส้นสารคามชนกันที่หกห้าเด้อพี่น้องเอาสิมาบ่เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะ พอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ